ชมนะครับ วันนี้ก็มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับงานสงกรานต์เฮานะ มีลูกหลานนะ มีลูกหลานบ่สำบายใจ มีลูกหลานบ่สำบายใจในการที่เฮาเข้าไปปะหน้าทาแป้งไปเล่นสงกรานต์นะครับ แล้วก็บอกว่าคบกันมาตั้งนาน แล้วก็เข้าไปในช่วงที่เขาเล่นสงกรานต์นะ ก็มีเขาจับมือถือแขนคนนั้น ปะแป้งคนนั้น ลูบแก้มคนนั้น โปะหัวอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้แฟนก็ไม่สบายใจนะ ลูกหลานฝ่ายชายก็ไม่สบายใจ แล้วจะทำยังไง ตรงนี้นะ ลุงคิดว่านะ หลานเอ๋ย ถ้าเราพอใจมาในจุดนี้นะ ก็ถือว่าเรายอมนะ ถือว่าเรายอม เรายอมเขาแล้ว ยอมที่จะมาในจุดนี้ ถ้าหลานไม่ต้องการมาจุดนี้ ไม่ต้องการมีความประสงค์ อยากจะให้เขาทา อยากจะเล่นกับเขา ไม่ต้องมา ไม่ต้องพาแฟนมานะครับ อยู่บ้านเฉยๆดีกว่า กราบเท้าพ่อแม่อยู่ที่บ้าน ล้างมือล้างเท้าตามประเพณีวัฒนธรรมของสงกรานต์โบราณ อย่ามาวันไหลนะครับ ตรงนี้นี่ วันไหลก็มีกันหลายคนหลายผู้หลายนาม เด็กวัยรุ่นไม่รู้ว่ามาจากไหนนะ ต่างอำเภอ ต่างหมู่บ้าน ต่างตำบลก็มากัน นี่ ดังที่ภาพเห็นนะ มันมีภาพพจน์นะ จะมาว่าอย่างนั้น จะมาว่าอย่างนี้ ว่าเสียภาพพจน์ว่าแฟนตัวเองโดนเขาจับ โดนเขาลูบเขาคลำ ก็คือมันยังไงล่ะ ก็แฟนหลานพากันมาเองนะ พร้อมใจมาตรงนี้เอง ก็ถือว่าพร้อมนะ จะเรียกว่าผิดกฎหมายก็ไม่ใช่นะ กฎหมายเขาว่าก็จริง เขาวางเอาไว้ก็จริง แต่เรากลับมาสู่ในที่ตรงนี้ ที่ตรงนี้ทั้งที่เขารู้ว่าใครมาตรงนี้คือพร้อมที่จะเล่นสงกรานต์นะ เข้าใจนะหลาน เออ เข้าใจนะ เพราะว่างานประเพณีสงกรานต์เนี่ยเขาเล่นกัน สาดน้ำกัน ปะแป้งกัน ถ้าใครเข้าไปในจุดนี้ก็ถือว่าสมยอมนะ เข้าใจนะ สมยอม แต่ถ้าไม่ต้องการที่จะอยู่ในจุดนี้ ที่จะปลีกจากจุดนี้ก็ไม่ต้องมา เข้าใจไหม แล้วก็ไม่ต้องโหวกเวกโวยวาย ไม่ต้องพูดนั่นพูดนี่นะ เข้าใจนะ เออ ลุงก็เข้าใจเหมือนกันนะ ลุงไปเห็นภาพถ่าย ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปดู ถ่ายคลิปมา <laughs> แล้วก็รู้สึกว่า เออ ลูกหลานเล่นกันนะครับ ก็ไม่ว่ากันนะ ก็ว่ามาคิดถึงตัวเองสมัยก่อนก็สาดน้ำกันอย่างนี้แหละ เป็นวันเป็น 2-3 วันในช่วงสงกรานต์ ก็ ไม่มีอะไรนะ แต่ที่เขาวางกฎหมายเอาไว้ก็เนื่องมาจากคนที่ไม่มีความประสงค์จะเล่น แต่ถ้าเราเข้าไปสาดในบ้านเขาทั้งๆ ที่เขาไม่เล่น ทั้งๆ ที่เขาไม่ ก็ผิดกฎหมายนะ ผิดกฎของประเพณีที่เขาตั้งเอาไว้นะ เข้าใจนะ แต่นี่ถ้าเข้ามาในจุดนี้แล้วจะต้องอย่างนี้ จะต้องเจอ จะต้องโดนปะ โดนแป้ง โดนลูบ โดนคลำ ก็ธรรมดานะ ให้เข้าใจนะลูกนะ เข้าใจในจุดนี้ด้วย ครับ นี่ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เป็นเรื่องเป็นราวที่มีน้องๆ หลายคนนะ ที่มาโวยวายในโซเชียลก็มี ก็ให้เข้าใจนะ เข้าใจนะว่าการที่สงกรานต์นะ สงกรานต์เขาก็วางกฎอย่างนั้นแหละครับ วางกฎนะ ให้เรามีมารยาทอยู่ในสังคม อย่าเต้น คืออย่าแต่งตัวโป๊ ว่างั้นเถอะ อย่าแต่งตัวโป๊ อย่าทำอะไรพิเรนทร์พิเรนทร์ที่ไม่ถูก คือมันผิดจากจารีตประเพณี แต่การจับไม้จับมือถือแขน แต่ถ้าอนุญาตเข้ามาตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ ทำได้ แต่ถ้าเดินในตลาดหรือในที่ชุมชนในที่แห่งไหนที่ไม่ใช่สถานที่เขาเล่น ถ้าไปทำตรงนั้นก็ผิดนะ เข้าใจตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ที่ทำนี้ก็เนื่องมาจากมีน้องบางคนนะ เขาโวยวาย เขาไม่พอใจที่พาแฟนสาวเข้าไปนะ เข้าไปเล่นน้ำ แต่ผลสุดท้ายก็โดนรุมลูบแก้มทาแป้งต่างๆ นานา ก็ไม่สบายใจ ก็จึงทำคลิปนะครับ บอกต่อลูกหลานว่าถ้าเราไม่พึงประสงค์ที่จะเข้าไปตรงนั้นนะ ไม่พึงประสงค์อยากจะเล่นในจุดนี้ก็ไม่ต้องเล่นนะ อยู่เฉยๆ จะดีกว่านะครับ ก็ถ้าท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วนะ ฟังคลิปนี้แล้ว ถ้ามีความคิดเห็นประการใดกับคลิปเหล่านี้ ก็ขอคอมเมนต์มาฟังกันบ้างนะครับ มาดูกันบ้าง ขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณนะครับที่รับชม ขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ